ขาวเจริญทรัพย์ชนกำลังสาสุดโหด ขาวเจริญทรัพย์ชนกำลังสาสุดโหด ลังสาสุดโหดครับนี่คือลังสาสุดโหดของนายกรวยยี่ในครับ ลังสาสุดโหดของนายกรวยยี่ใน เกี่ยวเลยกับพวกเส้นกับช่องควายลานช่องนะพวกนี้จนกันลานช่องเส้นครับ ดีมากควายเดียวเดิมพัน เดิมพันกับเดิมพันหรือมาวางช่องควายนะครับ ข้าวเจริญทรัพย์ครับข้าวเจริญทรัพย์มากไหลกับมากไหล แทงไว้แทงติดแทงเลี้ยวครับแทงอิ้วแทงโอ๊ตครับ อยู่ในอิ้วทางใต้จุดที่หนึ่งครับ ทันทีเลยได้เลยอิ้วทางใต้จุดที่หนึ่งนี้แหละครับขาวเจริญทรัพย์ จากคลองบวนไว้หยอนะครับ อิ้วท่องกลางกรอนครับ อิ้วนินจอมทองอิ้ว ล่วงแกลบครับ การแลกกันได้ในแต่งอิ้วทางใต้จุดที่หนึ่งครับ ตลาดรุ่นตลาดวัวเปิดราคาให้ควาย สุดโอดกับลังซาสุดโอดลูกตีลูกทิ้นเป็นต่อนั่นก็เป็นต่อ สิบหกสิบเจ็ดกับสิบหกมีรองสิบเจ็ดมีต่อ ข้าวเป็นรองกับข้าวเป็นรอง หน้าที่ระทึกใจกำลังจะเริ่มนะครับ ไอ้ไอ้รอพันนะ อะไรไหม นี่ไอ้ข้าวแตง นี่หลังซาตรงจีติดวันนี้ไอ้ข้าวกระแตง นี่กูเอกพิเศษกับกูเอกพิเศษ เรามาเลยวะหิ้วได้ไหมหิ้วได้ไหม สิ่งเนื้อเสื้อตายครับอันนี้สิ่งเนื้อเสื้อตายแทง ได้หิ้วไม่ได้หิ้ว ไอ้แดงด้วยหลังซาลูกตีเป็นต่อก็เป็นต่อ เรามาเลยวะได้หิ้วไหมครับ ได้หิ้วไม่ได้หิ้วไอ้ข้าวแตงติดไม่ติด หรือว่าไอ้โน้ตไอ้หลังรัดไปติดตลอด ตื่นเต้นตื่นใจตื่นตื่นตาตื่นใจดีเดียวครับ นี่แทงแล้วแทงแล้ว แทงได้ไม่ได้สักรู้มีคำตอบนี่ อันนี้จนกันเป็นลานครับจนกันเป็นลาน ไอ้หลังซาดก็ไปติดตลอดหลังซาดทุรุด หลังซาดทุรุด ไม่มีโอกาสได้แทงไม่มีโอกาสได้ยิ้วเลยครับปล่อยหลังซาดจีติดตลอด นี่ แทงได้ไม่ได้ นี่ลังสาดจีติดตลอด นี่นี่ นี่ ไอ้ลังสาดจีติดตลอด นี่ นี่ราคาดี ราคาเลือปันซ้ำกับราคานี้นาทีนี้เลือปันซ้ำ ไอ้ลังสาดล็อกได้ลูกนี้กับราคาเลือปันซ้ำ มาแล้วสองนาทีกว่าๆ ไม่อ้างเลยเว้ย ไอ้ข้าวนักทีนะครับลูกนี้เราไม่ได้ยิ้วไม่ได้แทงเลยครับ ที่แทงแล้วตัวรองไอ้ข้าวเป็นรองครับ ไม่ได้ยิ้ว ไม่ได้แทงกับไม่ได้แทง ข้าวเนื้อคัดใจ นี่นี่นางทัดยกมานางทัดยกมา นี่ นี่ไอ้ข้าวต้องไปล้าง นี่ข้าวต้อย นี่ ตานไม่อยู่ครับตานไม่อยู่ ตานไม่อยู่ครับตานไม่อยู่สี่นาทีครับสี่นาที ไม่ค่าเลยครับไม่ค่าแล้ว ไม่ได้แทงไม่ได้ ลังสาทุโดดกับทุโดดส้มเจือกับชนะกับชนะ สี่นาทีครับปิดบัญชีกับสี่นาทีเช็คบินกับควายลังสาทุโดดกับลังสาทุโดด หน่อยครับแล้วหน่อยครับแล้วชนะแบบไม่ได้เดี๋ยว